สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับ ประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2565 ครับ มาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันอีกมื้อหนึ่งครับ คำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เด้อครับ หากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นของปลอมครับลอกเลียนแบบ นำไปใส่คัดลอกไปใส่โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ เป็นการเอาเปรียบผู้อื่นนะครับ เมื่อวานนี้ครับ ให้วิ่งรูด4 5ครับ ตัวเดียว5ก็ ให้ระวัง8 81 86ครับก็มา68นะครับ มาตัวระวังครับเมื่อวานนี้มา68วิ่งรูดกับเข่า2น้อยครับ วิ่งรูด4 เข่าพิเศษก็ปกตินะครับ ครับเลขเด่นมือนี้ครับ6 4 7 3 8ครับเลขเด่นเลขวินครับ6 4 7 3 8ผู้ใดจับวินก็ เข่าครับเมื่อวานนี้ มือนี้ก็จับอีกครับ วิ่งรูด6กับ4ครับ ตัวเดียวเน้นๆครับ6ครับ เบิ้ลกับ66ครับ เมื่อวานนี้เขาเบิ้ล66ครับมื้อนี้ แอดยังมัก66อยู่ครับ66 44นี่แหละครับแล้วแต่ผู้ใด จับเอาครับ66กับ44ครับ2ตัวครับ63 64 67 68 43 45 47 48ครับ3ตัวครับแนวทาง3ตัว6 4 7 4 7 3 7 4 8 7 3 8 7 6 8ครับ ตัวระวังครับ ระวัง1ครับเป็น16กับ18นะครับระวัง16กับ18เด้อครับ ครับ สำหรับแนวทางของแอดก็มีเขามีหลุดคือเก่าแหละครับ มือใด มือเขาก็เขาหลายครับ เมื่อวานนี่ก็ เขาอยู่ครับแต่ว่าบ่เขาหลายครับก็ เป็นธรรมดานะครับ ถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็ สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยเด้อครับเป็นใช้เป็นแนวทางนะครับ ครับถ้ามักก็อย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดแชร์ให้หลายๆในเด้อครับทุกๆท่าน มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันเด้อครับสวัสดีครับ